สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่กำลังมองหาร้านเติมเกมมือถือราคาถูก ผมขอแนะนำนี่เลย ร้านเจ๊น้ำการค้า เติมถูกเติมไวปลอดภัยแน่นอน มีแพ็กเกจหลากหลายให้เพื่อนๆเลือกเติม ไม่ว่าจะเป็นเกมไหนๆที่เพื่อนๆเล่นอยู่ รับรองว่าเติมถูกแน่นอน มีช่องทางการติดต่อที่ง่าย ไม่ว่าจะเป็นทางเพจ Facebook หรือว่าทาง ไลน์ แอดเลยก็ได้ เพื่อนๆสามารถทักเข้าไปสอบถามรายละเอียดได้เลย อย่าลืมนะครับ ใครที่อยากเติมเกมมือถือต้องร้านเจ๊น้ำการค้าเท่านั้น สำหรับใครที่อยากจะฟาร์มเกมที่มีระบบ auto และไม่มีเวลาในการปล่อยบอท วันนี้ผมขอเสนอ ยู จี Phone เป็นแอปพลิเคชันที่สามารถช่วยให้เพื่อนๆฟาร์มได้ง่ายและสะดวกมากขึ้น ยู จี Phone เป็นแอปพลิเคชันระบบคลาวด์เหมือนมีมือถือหนึ่งเครื่องที่สามารถช่วยเพื่อนๆฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืนเลยถึงแม้จะปิดมือถือปิดเน็ต ปิดคอมไปแล้ว ตัวเกมก็ยังฟาร์มให้เราอยู่ ซึ่งมันเหมาะมากๆนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ไม่อยากจะเปิดมือถือทิ้งไว้ กลัวแบตเสื่อม หรือว่ากลัวเปลืองค่าเน็ต ยู จี Phone สามารถช่วยตรงนี้ได้มากๆเลย ราคาเริ่มต้นแค่วันละ สิบ บาทเท่านั้นเอง ตัวแพ็กเกจแนะนำนะครับ ผมอยากให้เพื่อนๆลองใช้เป็นตัว เอ็ม วี ไอ พี นะครับ ซึ่งราคาจะแพงกว่าแพ็คเริ่มต้นถึง หนึ่ง เท่า แต่สเปคมันจะสูงกว่าแพ็คเริ่มต้นเกือบ สาม เท่าเลย ตัว เอ็ม วี ไอ พี จะแพงนิดหน่อย แต่ใช้ดีกว่าและสบายกว่าแน่นอน ใครสนใจที่อยากจะดาวน์โหลด ยู จี Phone สามารถโหลดผ่านลิงก์ด้านล่างคลิปของผมได้เลย เอาละครับผมสวัสดีครับตอนนี้นะฮะคุณกำลังรับชม PlamAangch Channel นะจ๊ะวันนี้เราก็มาอยู่ในเกม เรียวโยกังนะฮะเรียวโยกังคลาสสิกด้วยนะก็เรียวโยกังคลาสสิกเนี่ยก็เคยเปิดให้โค้ด beta ไปแล้วนะซึ่งตอนแรกเนี่ยเราก็คาดหวังนะว่ามันจะเป็นเหมือนกับยุทธภพเลือดใหม่อะไรเงี้ยแต่ว่าคนละแบบเลยก็คือเรียวโยกังนั่นแหละโยกังเรียวนะเราก็เคยเล่นกันมาแล้วแหละเพราะมันเปิดมานานแล้วไอเรียวโยกังเนี่ยคนไทยน่าจะรู้จักกันหมดแล้ว วันนี้ก็ open beta แล้วนะครับผมผมลองไปทดลองเล่นแล้วโค้ด beta ผมก็ทำคลิปไปแล้ว ก็นั่นแหละก็คือเรียวโยกังไม่ต้องพูดอะไรมาก วันนี้มันเปิดวันแรกก็เลยจะเข้ามาเล่นนิดหน่อยแหละเข้ามาเล่นสักนิดนึงสักคลิปสองคลิปประมาณนั้นแหละ เอ่อตอนที่โค้ด beta เราลองเล่นเป็นฮันกวางใช่ไหมเขาบอกว่าฮันกวางเนี่ยมันจะเพิ่ม สามสิบเปอร์เซ็นต์ อะไรวะ เก่งขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะแต่ว่าพอเล่นจริงๆแล้วก็ มันก็คือดาบอะที่แบบ ดาบแต่ว่าเปลี่ยน ต่างแค่ skill อะ skill ฮันกวางใส่เข้าไปอะ <laughs> คือถ้าจะทำแบบนี้ก็ไม่ต้องมีฮันกวางก็ได้ถ้า ถ้าจะทำแบบว่าเอาตัวละครดาบมาแล้วก็เปลี่ยนแค่ skill เออน่าจะทำตัวละครใหม่ด้วยอะไรด้วยเนาะเออแต่ผมเล่นธนูดีกว่าเพราะว่าผมเคยเล่น นานมาแล้วผมเล่นธนูนี่เล่นเล่นง่ายนะฮะอ่า เล่นธนูสร้างเลยใส่ชื่ออ๋อชื่อตรงนี้ อ่าใส่ชื่อช่องไปเลย อ่าเข้ามาแล้วตอนนี้ก็เกมมีแจกโคงแจกโค้ดด้วยนะผมก็เลยจะมารับโค้ดแล้วก็เล่น เล่นแบบ เล่นแค่ช่วงแรกแหละผมว่าน่าจะสนุกอยู่มันสนุกอยู่เอาจริง ถ้าเราไม่ได้คาดหวังอะไรมากมายเติมโค้ดยังไงอ่ะเดี๋ยวใส่โค้ดมีกี่โค้ดวะแจกห้าแสนทองเหรอแจกมีโค้ดแจกห้าแสนทอง มีโค้ดเดียวป่ะ ปึ๊บ ได้ยังห้าแสนทอง อยู่ในไหนจดหมาย นี่อ๋อเฮ้ยถ้าเข้ามาเล่นเริ่มแรกก็จะได้ชุดได้อะไรด้วยอ๋อนี่ได้สัตว์เลี้ยงด้วยอุ้ยดีนะดีนะอ่ารับทั้งหมดเลยครับผมปึ๊บ มีทั้งหมดแปดแสนทองได้โค้ดมาด้วยเมื่อกี้อ่ะเข้ามาเล่นตอนแรกเนี่ยเราก็จะได้ของตามเมื่อกี้เลยมันจะมีอ่า อะไรวะมีเพนกวินมีเสือให้เราขี่ด้วยแล้วก็มีกล่องให้เราสุ่มของ มียาให้นะฮะมีอ่าแฟชั่นชุดคลุมลูกเจี๊ยบให้ เดี๋ยวเดี๋ยวเปิดให้ดูว่ามันมีอะไรบ้างเมื่อกี้ผมเข้าไปอ่านในเว็บ มาว่ามันมีอะไรบ้างอ่ะนี่เฮ้ยธนู เอ่อ เอา เอาอะไรวะเดินเองเฉยเลยไหนแฟชั่นอะไหนเอ้าแล้วเอา งงไปหมดเลยเนี่ย อ่านี่ไงแฟชั่นลูกเจี๊ยบติดตั้งไปปึ๊บ เอออ่าแฟชั่นลูกเจี๊ยบถ้าเป็นเวอร์ชัน บี ซี จะสีเหลืองๆในชุดนี้จำได้เวอร์ชันนี้เป็นสีแดงๆเหรอนี่ก็ได้ยาอันนี้มาหนึ่งร้อยยาอันนี้มาหนึ่งร้อยอย่างละร้อยแหละฟื้นฟูอ่า เอช พี จำนวนมากจำนวนมากแล้วเท่าไหร่ฟื้นฟูเท่าไหร่ไม่รู้มันไม่บอกได้สัตว์เลี้ยงตัวนี้มากดเคลื่อนย้ายปึ๊บยืนยัน ปึ๊บปึ๊บปึ๊บใช้ได้เลยใช่ไหมน่าจะใช้ได้เลยแหละมันเป็นชิ้นส่วนนะเกมเนี้ยพวกสัตว์เลี้ยงพวกอะไรเงี้ยมันต้องเก็บชิ้นส่วนเอามาผสมกันมันจะสอนอะไรนักหนาเนี่ยโอ้ย <laughs> ผมไม่ชอบเลยมันสอนอะ ลงทะเบียนปึ๊บอ่าได้เลยนี่ติดตั้งติดโอเคหนูมีหนูด้วย ลงทะเบียนแล้วก็ติดตั้งพลังต่อสู้เพิ่มขึ้นมาด้วยนะมีสัตว์เลี้ยงพวกนี้แต่ว่าทุกคนในเซิร์ฟก็ได้อืมไม่ต้องดีใจเพราะว่า <laughs> ทุกคนได้เท่ากันถ้าไม่เติมอ่ะโอเคเราเปิดกล่องฮะกล่องจะสุ่มยุทธภัณฑ์ระดับ D ถึง S เลยเหรอโอ้เปิดทีเดียวสิบอันไปเลยปั๊บนี่ได้ของ S มาหนึ่งอันว่ะเป็นรองเท้าแต่อยากได้เป็นชุดมากกว่าชุดแฟชั่นผมปิดได้ไหมชุดแฟชั่นไม่อ่าโอ้โหมันไม่แสดงว่ะมันไม่แสดงอ่ะถ้าเป็นชุดถึงจะแสดงเกมนี้แสดงแค่ใส่ชุดถ้าแบบว่าใส่ปลอกแขนใส่รองเท้าเนี่ยไม่เปลี่ยนแปลงโอ้ไม่ดีเลยอ่ะคิดถึงโยกังที่แบบใส่ปลอกแขน แล้วก็ใส่ชุดมันก็จะไม่เหมือนกันอ่ะเออผมชอบแบบนั้นมากกว่า ได้รองเท้าอ่ะเอ้ยแต่เอารองเท้าเมื่อกี้เราได้ S นี่มันดีกว่าอันนี้นี่ โอ้เกือบจะดีใจแล้วโอ้อาวุธระดับดีเกมกาชาชัดๆโยกังกาชา <laughs> โยกังมันไม่ควรเป็นเกมกาชานึกออกไหม มันควรจะเป็นเกมอะฟาร์ม monster หาของฟาร์มของงี้เนาะ มันเป็นเกมกาชามันก็เลยแบบ คนก็เลยค่อนข้างที่จะบ่นเยอะไปหน่อยโอเคแล้วก็ไปเก็บเวลกันอ่ะก็ตอนนี้ก็เล่นมาโอ้นานแล้วนะประมาณ สามสี่ ชั่วโมงแล้วเล่นมาเลเวลสี่สิบเอ็ดก็ตอนนี้ก็คือเดิน quest ไปเรื่อยๆเลยเดิน quest ลงดันครับผม content ในเกมอ่า Real Yulgang Classic ก็จะมีประมาณนี้แหละของที่แจกอ่ะอืมเอาจริงๆนะมันน่าจะแจกของให้มันดีกว่านี้หน่อยนึกออกไหมคือผมไม่ได้รู้สึกอ่าตอนที่ผมเล่น closed beta แล้วเขาแจกของมาให้ผมสุ่มของสุ่มนู่นสุ่มนี่เล่นๆอ่ะมันรู้สึกว่ามันสนุกอยู่เว้ยเพราะว่าเราไม่ต้องเติมแล้วเราได้ของมาอ่ามามาใส่ฟรีๆแล้วเราก็ได้อ่าไปเล่นคอนเทนต์อื่นๆได้เพราะว่าของที่เขาแจกมามันมันค่อนข้างที่จะให้เยอะ แต่พอตอนเปิดเกมอ่ะ แจกของน้อยมาก น้อยจนแบบว่า เออ แจกทำไม <laughs> เนี่ยแจกเงินอันเนี้ย แจกเงินอันเนี้ย ก็ไม่รู้ว่าจะเอาไปทำอะไรได้ คือมันก็มีแหละที่จะเอาไปทำก็อ่ะเนี่ยเอาไปตีบวก ตีบวกอาวุธ ตีบวกชุดเนี่ย ตีบวกตรงนี้ก็ใช้เงิน ใช้เงินตัวนี้นะ อืม แต่ว่าสิ่งที่ผมอยากได้คือแบบ เออ อย่างน้อยเนี่ย เปิดเกมใหม่ๆเนี่ย ใครที่เข้ามาเล่นในช่วงเวลานี้ แจกแบบว่า เป็น ชุดทั้งเซตเลยก็ได้ ชุดอาวุธปลอกแขน อ่า รองเท้าอะไรเงี้ย สักระดับ A อะไรเงี้ย เป็น Tier A อะไรเงี้ย ทั้งเซตเลยอะไรเงี้ย ก็ได้ จะได้ให้คนที่มาเล่นใหม่ หรือคนที่ไม่เคยเล่นเนี่ย มาลองเล่นแล้วแบบรู้สึกว่า เอ้ย อ๋อ ถ้าเรามีชุด Tier A เนี่ย มันจะเป็นแบบนี้นะ แต่ว่าถ้ามันแบบ tier ที่สูงขึ้นมันก็จะเก่งขึ้นอีกอะไรเงี้ย คือตอนเนี้ยคนเขารู้หมดแล้วอะว่าเกมเรียวโยกังอะมันเป็นแบบไหน มันเคยเล่นกันมาหมดแล้ว เพียงแต่ก็มีบางคนที่ยังไม่เคยเล่น อย่างผมเนี่ยอะผมเคยเล่นแต่ผมไม่ได้ลึกอะไรขนาดนั้น แค่ลองเล่นเฉยๆ อืม คือตอนนี้ทุกคนรู้กันหมดแล้ว มันเลยไม่ค่อยว้าวสำหรับโยกังตัวนี้ แต่ว่าคนที่เขาชอบมันก็มีอ่ะ แต่คนที่ไม่ชอบมันก็มี แล้วก็พอเวอร์ชันนี้มาเปิดผมรู้สึกว่า เออ <laughs> ไม่ <laughs> เอาจริงๆไม่อยากวิจารณ์ไปในแง่ลบเยอะ เพราะว่าเอ่อมาเปิดเวอร์ชั่นใหม่ แล้วก็มีอาชีพฮารินกับฮานกวางเข้ามาบอกว่าอาชีพฮารินกับฮานกวางเนี่ยจะเพิ่ม สามสิบเปอร์เซ็นต์ ความเก่ง จริงๆแล้วก็ไม่ได้เพิ่มหรอก ผมว่าผมไปลองแล้วไม่ได้เพิ่มตอน closed beta ผมลองแล้วไม่ได้เพิ่มอะไรเลย ไม่เห็นจะเก่งเลยแบบที่โฆษณาสู้เนี่ยธนูเห็นไหมธนูเต็มเซิร์ฟเลยธนูเล่นง่ายสุดแล้วถ้าเรียวโยกัง แต่หมอเนี่ยผมยังไม่เคยลองนะหมอก็น่าจะคล้ายๆกันแหละ คิดว่าหมอน่าจะเล่นง่ายเหมือนกัน เพราะมัน ตีไกลอ่ะเกมเนี้ยถ้าอาชีพตีไกลผมว่าเล่นง่ายเลยนะ ไม่ว่าจะเป็น ธนูหรือหมอน่าจะเล่นง่ายหมดเลยนะ ตัวเกมก็ไม่ได้มีอะไรมากมาย คอนเทนต์เนี่ยเรารู้จักกันหมดแล้วแหละ เพราะเกมนี้มันเปิดมานานมากแล้วนะฮะ เคยเปิดในไทยมานานมากแล้ว อันนี้ก็แค่เปิดใหม่ เป็นชื่อใหม่ แล้วก็อัปเดต ระบบ ใหม่ๆเข้ามานิดหน่อย มีหรือเปล่าก็ไม่รู้ระบบใหม่ๆ ยังไม่เห็นอะไรที่มันใหม่ๆเลย มีแต่เดิมๆ ใหม่ๆก็จะมีแค่อาอาชีพอะฮันกวางกับฮารินอะซึ่งฮันกวางกับฮารินอะเข้ามาแล้วก็ เอาเอาตัวดาบอะ เปลี่ยนชื่อเป็นฮันกวาง นึกออกไหมดาบก็ยังมีนะ ก็ยังมีอาชีพดาบให้เล่น แต่ไออาชีพฮันกวางอะ ก็เอาโมเดลเดียวกันกับดาบเลย แล้วเปลี่ยนชื่อว่าเป็นอาชีพฮันกวาง แล้วสิ่งที่เปลี่ยนก็จะมีแค่ปานกับ skill แต่ว่าตัวละครเป็นดาบ ใส่ชุดก็ใส่ชุดของดาบ ผมก็เลยไม่ค่อยโอเคว่ะทำไมทำแบบ เอ่อ ทำแบบเขาเรียกอะไรอะทำย้อมแมวอะเออเหมือนย้อมแมวมาขายอะมันรู้สึกว่าทุเรศว่ะอืมทำทำทั้งทีเนาะไม่ทำดีๆอะคือ เออประมาณนี้แหละมาเล่นตอนแรกกะว่าจะเล่นให้ enjoy เล่นให้สนุกแล้วมารีวิวให้เพื่อนๆฟังแบบสนุกแต่พอเล่นมา สี่ห้า ชั่วโมงแล้วรู้สึกว่าอืมก็นั่นแหละเรียวโยกังแล้วก็มีคำว่าคลาสสิกต่อท้าย อยากเล่นหรือเปล่าก็ตัดสินใจกันเอาเองแล้วแต่คนชอบหรือไม่ชอบนะส่วนตัวผมผมเฉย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 ๆไปทางที่แบบเกือบจะไม่ชอบอะไรเงี้ยเพราะว่าผมชอบแบบความคลาสสิกที่เป็นคลาสสิกจริงๆนะฮะซึ่งถ้าเวอร์ชันเนี้ยมันทำใหม่แล้วทำ อาชีพอาชีพอะไรวะอาชีพพันกวางกับฮารินเข้ามาใหม่ที่มันบอกว่าอัพเข้ามาใหม่แล้วทำไอไอสองตอนนั้นดีๆที่เป็นฮารินกับพันกวางจริงๆอ่ะผมว่ามันจะน่าสนใจกว่านี้แต่นั่นแหละเขาทำมาแบบเนี้ยมันใครอยากเล่นก็เล่นนะผมมองว่า อืมประมาณนี้โอเคไปแล้วครับบ๊ายบาย